สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งกับรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพนะคะ วิทยากรของเราทั้งสามท่านนะคะ อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัยแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ คุณหมอไอซ์แพทย์หญิงภัทรลดาปราโมทณอยุธยา แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเวชศาสตร์ชะลอวัยและแพทย์ประจำ เอ็ม ดับเบิลยู Clinic ค่ะ และแพทย์อายุรเวชแวสมิงแวหามะ สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวว่ากันต่อเลยค่ะจากครั้งที่ผ่านมาสำหรับเรื่องของการที่เราจะได้รู้ว่าหลักสูตรวิถีชีวาเวชศาสตร์มีอะไรที่เราจะทำความเข้าใจกันบ้างแต่เบื้องต้นเนี่ยอยากจะแจ้งทุกท่านว่าบางท่านอาจจะทยอยส่งประชาพิจารณ์มาแล้ว
ประชาพิจารณ์หรือสนใจอยากจะเรียน
ว่าอยากจะเรียนอยากจะรู้อ่านะคะ
ก็บอกรายชื่อมาแจ้งความจำนงมานะครับ
ค่ะ หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook ของทาง News One นะคะหรือผ่านทาง Facebook ของอาจารย์ปานเทพหรือใครรู้จัก
ครับ
Facebook จีก็ inbox มาได้แจ้งมาได้บอกมาได้
บอกมา เราจะรวบรวมมาให้หมดครับ
ค่ะหรือว่า Facebook ของทาง เอ็ม ดับเบิลยู Clinic ก็ได้
แล้วก็เบื้องต้นเราคิดว่าจะเรียนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
อ๋อถ้าอย่างนี้ใครที่มีงานประจำวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ยังปลีกเวลามาเรียนได้
ก็ ใช่มาเรียน
อ๋อค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องกังวลก็คือว่าเราจะพยายามหาหนทางให้ท่านผู้ชมมีโอกาสเรียนมากขึ้นในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าขอรุ่นแรกเนี่ยเข้มข้นหน่อย
ค่ะ
ใน ห้าสิบ คนแรก เพราะว่าอาจจะช่วยเผยแพร่
ค่ะ
การทำงานของเราต่อไปได้ในอนาคต
อายุสิบแปดปีขึ้นไปมาเรียนกับเราได้เลย
สิบแปด ปีขึ้นไปไม่จำกัดอาชีพ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ไม่จำกัด
ค่ะ
เพศ
วุฒิการศึกษาด้วย
อืม
ไม่จำกัดเพศ
ค่ะ อยากจะรู้ใครจะสูงวัยที่สุดในบรรดาผู้มาเรียนนะคะเชิญอาจารย์ปานเทพเลยค่ะ
ครับทวนอีกทีนึงว่าในตอนที่แล้วเราพูดถึงภาคทฤษฎีวิถีชีวาเวชศาสตร์หรือ
ค่ะ
Lifestyle medicine ว่าเราจะเรียนอะไรกันบ้างนะครับ เราพูดถึงโภชนาบูรณาการโภชนาการบำบัดที่จะเรียนหลายศาสตร์ของการโภชนาการ
ค่ะ
เพื่อป้องกันและรักษารายโรค
ค่ะ
ว่าจะกินแบบไหนทำยังไงในเครื่องมือแบบอาหารแบบไหนบ้างนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ภาพถัดไปครับ เราก็พูดถึงการหายใจและการออกกำลังกายควบคู่กันมาด้วย เพราะว่ามีส่วนสำคัญกับการรักษาโรคจากการวิจัยอย่างชัดเจนนะครับ ภาพถัดไปครับ รวมถึงการบูรณาการล้างพิษไม่ใช่แค่ล้างลำไส้หรือล้างพิษตับอีกต่อไป เราจะคิดกันอีกหลายเรื่องกลไกการล้างพิษทำยังไงและทำยังไงถึงจะเหมาะสมที่สุด ภาพถัดไปครับธรรมานามัยพูดถึงกายานามัย จิตตานามัย และชีวิตตานามัยที่จะบูรณาการมาสู่สิ่งที่เรียกว่าธรรมานามัยหมายถึงการรู้ชีวิตกับธรรมชาติความเป็นไปของมนุษย์ในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นกายหรือจิตการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็พูดถึงอันดับถัดไปก็คือการบริหารระบบภูมิคุ้มกันว่าเราจะบริหารอย่างไร ต้องเข้าใจกลไกของระบบภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
มากกว่าการเป็นศัตรูกับระบบภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
ทำยังไงถึงจะทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงทำอย่างไรการเสริมภูมิคุ้มกันจึงจะได้ผล
อืม ค่ะ
และบริหารจัดการอย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดในการรักษาเยียวยาด้วยตัวเอง ภาพถัดไปครับ อันถัดไปก็คือเราพูดถึงตอนที่แล้วก็คือการกดจุดรักษาอาการเบื้องต้น เคยไหมครับที่คนในบ้านความดันโลหิตสูง แล้วอยากกดจุดให้อาการลดลง เคยไหมครับที่กดจุดแล้วลดอาการคันลง
อืม
เคยไหมครับที่ปวดประจำเดือนแล้วมีการกดจุดลดอาการปวดประจำเดือน
อืม
เป็นต้น รวมถึงการเกิดปวดล้าสายตา ปวดไมเกรน
ค่ะ
ปวดปวดหลังจากการใช้แท็บเล็ต หรือว่าโทรศัพท์มือถืออย่างยาวนาน กดแบบไหนทำอย่างไรถึงจะแก้อาการเหล่านี้ได้
ค่ะ
หรือแม้แต่พื้นฐานเช่น คนเท้าบวมในบ้านผู้ใหญ่เป็นบ่อยเนี่ย
ค่ะ
เขานวดกันแบบไหน เท้าถึงจะยุบได้ นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะสอนกันเรื่องการกดจุดภาพถัดไปครับ เราพูดถึงการฟื้นฟู การกดจุดหรือการนวดเพื่อฟื้นฟื้นฟูและบำบัดสุขภาพสายตาในบ้าน
ครับ
ซึ่งเราก็จะอธิบายกลไกทางการแพทย์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ว่ามันช่วยยังไง มันทำงานยังไงได้บ้างนะครับ ภาพถัดไปครับ มาถึงตอนนี้ที่เราจะคุยกันนะครับ จากความตอนที่แล้ว
ครับ
เรามาต่อเรื่องสมุนไพรและอาหารเสริมสำคัญอย่างไรมีสอง section
ค่ะ
สมุนไพรให้หมอแวร์พูด
ค่ะ
อาหารเสริมให้หมอไอซ์พูดครับ เชิญครับคุณหมอแวร์ครับ
ครับ ในส่วนเครื่องมือ อ่า ต่อไปนี้คือเป็นเครื่องมือของสมุนไพรนะครับ
ค่ะ
คือ ที่จริงแล้วเนี่ย สมุนไพรมันมีอยู่ในบ้านอยู่แล้ว
ค่ะ
นะ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียม หอมใหญ่ <laughs> นะฮะ หรือสมุนไพรที่เราควรปลูกในบ้านนะฮะ
คุณต้องปลูกในบ้าน
อ่า ควรต้องปลูกใน
จะได้มีไว้ในบ้าน
ใน ในบ้าน
คือแทนตู้ยาสามัญประจำบ้านกลายเป็น
ครับผม
ค่ะ
ปลูกพืชประจำบ้าน
ครับ อย่าง
ค่ะ
อืม
เช่น สมุนไพรที่เป็นกระวงกระวานทำอะไร ท้องอืดท้องเฟ้อ
ว่านหางจระเข้ทำอะไร
วางหางจระเข้ทำอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ฮะ ที่สำคัญคือ จะนำสมุนไพรที่มีในครัวเรือนเนี่ยมาใช้กับเราอย่างไร
ค่ะ
และใช้แล้วถูกวิธีหรือไม่
อืม
ใช้แล้วใช้กับโรคอะไรนะเราจะวางเครื่องมือตรงนี้ให้ผู้เรียนเนี่ยได้รู้ใช้จริงในกรณีที่ต้องใช้ช่วยเหลือฉุกเฉินเบื้องต้นอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
นอกสมุนไพรนอกจากการช่วยเหลือเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียนะโรคที่เป็นโรคคันโรคอะไรโรคคันภูมิแพ้
ไข้หวัด
ไข้หวัดอย่างเงี้ยเราก็จะนำมาใช้ได้และมา
ค่ะ
ผสมมาทำสูตรเองได้ด้วยนะฮะที่มีรอบบ้านเนี่ยคือเขาเรียกการการใช้สมุนไพรครัวบ้านครัวเรือนเนี่ย
ครับ
มาประยุกต์ใช้กับโรคที่มีอยู่ในบ้านฮะซึ่งจะให้ผู้เรียนเนี่ยได้รู้และก็แน่นอนเรื่องสมุนไพรเนี่ยคงไม่ได้
ค่ะ
คนที่ มีทฤษฎีอย่างเดียวมาสอนนะครับผมอาจจะต้องเชิญ
นักปฏิบัติจริง
ผู้ นักปฏิบัติจริง
ระดับเข้มข้น
ระดับเข้มข้นคือหลักสูตรเนี่ย อย่างที่บอกคืออยากให้ คนในบ้านเป็นหมอ
อืม
ค่ะ
และคนที่เรียนเนี่ยเราไม่จำกัดว่าต้องมีอาชีพอะไรเป็นหมอก็ได้
ค่ะ
แต่แน่นอนคุณภาพคนสอนเนี่ยการันตีได้เลยว่าเราเชิญผู้ที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะฮะ ในการที่จะนำสมุนไพรประยุกต์ใช้ในบ้านได้และแก้อาการเบื้องต้นได้นะฮะคือตอนนี้เราก็ได้ดำเนินการติดต่อแล้วซึ่ง แน่นอนละถ้าอยากรู้จักนี่ต้องมา
ต้องมาเรียน
ต้องมาเรียนนะครับ
ครับ
ต้องรีบสมัครเข้ามา
นะ ฮะ
เอาเป็นว่าเชิญระดับเซียนดีกว่าอย่าง
ค่ะ
ครับครับ
นี้เลยดีกว่าเซียนเหยียบเมฆเลยอย่างนั้นมานะครับ
ครับ
เอาล่ะ
ค่ะ
อาหารเสริมก็สำคัญเพราะว่า
สำคัญ
คนมักจะมองอาหารเสริมเป็นวิตามิน supplement
อืม
ค่ะ
ครับ
ในบ้านซึ่งก็มี
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่เราก็ต้องเรียนรู้ว่าอาหารเสริม
ครับ
มีแต่ละอย่างมีวัตถุประสงค์อะไรและสามารถหาได้จากอาหารอะไรใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ครับ
ไอซ์
หรือการทานอาหารบางอย่าง เช่นผักเนี่ย
ครับ
ครับ
บางคนไม่เข้าใจว่าบางอย่างทานผักต้องสุก
ครับ
ถึงจะดีกว่า
ครับ
อืม
ครับ
ที่จะเป็นผักสด หรือบางอย่างควรจะทานแบบสด แล้วสดแบบไหนควรจะ
อืม
อืม
หั่นเป็นชิ้นๆ หรือจะทานเป็นอย่างบรอกโคลีอย่างเงี้ยค่ะ หลายคนก็เอาไปผัด เข้าใจว่าไปผัดแต่จริงๆแล้วคือทานเป็นลักษณะให้กึ่งสดเนี่ยน่าจะดีกว่า
ลวก ครับ
นะคะ
หรือ
หรือค่ะ
บางคนเชิญฮะ
หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะอยากที่จะทานอาหารเสริมบำรุงผิว
อืม
ครับ
ผักผลไม้ในบ้านก็
อืม
อะไรบ้าง
สามารถเลือกได้นะคะ
อ่า
ครับ
หรือการกินอาหารเนี่ยเช่นมีเช่นมีข้าวกับสลัดนะคะสองคนกินกับ
อืม
อืม
อาหารเหมือนกันแต่เรียง sequence ต่างกัน คือเรียงลำดับการกินต่างกัน
ครับ
ให้ผลไม่เหมือนกัน
นะคะให้ผลไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็วิตามินอาหารเสริมบางอย่างที่เป็น supplement ในบ้านเนี่ยบางครั้งบางคนก็อาจจะจำเป็นต้องใช้
ครับ ต้องใช้
เราก็จะสอนวิธีการเลือกแบบไหน
ถึงจะดี
ถึงจะดีไม่ใช่อยากกินตัวนี้แต่โดสไม่ถึง
ถึงจะดี ครับ
อืม
หรือการอ่านฉลากยายังไงให้เข้าใจ
ครับ
หรือเจอไปแล้วมากเกินความจำเป็น
ค่ะ
ครับ
เราก็จะบอกว่า
บางอย่างทับซ้อนกัน
บางอย่างทับซ้อนกัน
คือบางบ้านเนี่ยอาจารย์นะโอ้โหอาหารเสริมนี่มีทุกค่ายเลย
เต็มไปด้วยอาหารเสริมเต็มเลย
ค่ะ
อ่ะนี่แหละคือตรงนี้แหละคือถ้ามาเรียนที่เราเนี่ยเราจะได้
เราจะสอน
ใช่
เลือกอาหารเสริมที่ถูก
ที่ถูกสำหรับเรา
เพราะในทางกลับกันอาหารเสริมเหล่านี้อาจจะกลายเป็นภัยกับเราก็ได้
มี
ถูก
ถูก
ก็จำ
ต้องครับ
ไหมคะ
ได้ไหม
นะ
ที่ผมเคยนำงานวิจัยของผู้ป่วยมะเร็งปอดอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
กับไม่ผู้ที่มีความเสี่ยงมะเร็งปอดในผู้ที่สูบบุหรี่จัดกับโดนแร่ใยหิน
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วปรากฏว่าใช้สารที่เรียกว่าเบต้าแคโรทีนซึ่งก็คือ
อืม
ค่ะ
วิตามิน
A
A
ครับ
นะครับเอามาให้ตรงๆปรากฏว่าคนที่ใช้วิตามินตรงๆไม่ได้จากอาหารเนี่ยกลับเสียชีวิตมากกว่า
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเป็นมากกว่า
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครบอกคุณหรอก
อืม
นะครับนอกจากสิ่งที่เราจะบอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาหารบางอย่างที่เป็นอาหารเสริมบางอย่างกินได้และกินดีสำหรับบางคน
ค่ะ
อาหารบางอย่างกินจากอาหารเลย
ค่ะ
ดีกว่า
ครับ
ดีกว่า
ใช่
ในเครื่องมืออาหารสมุนไพรเนี่ยคือเราจะแนะนำในเรื่องของอาหารเสริมที่ควรใช้
ครับ
ค่ะ
ที่ควรมีและก็เลือกให้ถูกวิธีเลือกที่ถูกต้อง
อืม
เพราะว่าแน่นอนอาหารเสริมเนี่ยคุณภาพเราก็ไม่ได้รู้ว่าอันไหนดีไม่ดีนะแต่เรามีวิธีสังเกต
มองยังไงอ่านฉลากแบบไหน
มองยังไงอ่านฉลากแบบไหน
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
คือยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยตัว supplement หรือวิตามินคงไม่มีใครอยากทานตลอดชีวิต
ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
เพราะมันก็คือเคมีคือยังไงก็
แค่มี
ครับ
คือระคายเคือง
อืม
ครับ
แต่ว่าเราก็จะพยายามสอนวิธีการเลือก
วิธีการเลือก
ให้ถูกต้อง
ให้เข้าใจ
ฮะ
นะคะอย่างน้อยเนี่ยกลับไปใช้ได้เอง
อืม
หรือไปศูนย์สุขภาพและปรากฏว่า จ่ายวิตามินเกินความจำเป็น เราก็มีสิทธิ์ปฏิเสธได้ ถ้าเรามีความเข้าใจ
ครับ ครับ
อืม
ใช่ไหมครับสำคัญไหมครับอ่ะอันดับถัดไปเชิญหมอไอซ์ครับ
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของวิตามินแล้วก็แร่ธาตุแร่ธาตุจากอาหารและอาหารเสริมนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่แยกย่อยออกมาเพราะจริงๆเป็นเรื่องที่ละเอียด เมื่อก่อนหมอเป็นคนที่ใช้วิตามินเยอะมาก
อืม
ครับ
หมายถึงใช้กับตัวเองและคนรอบตัวนะคะ
ครับ
เราก็จะได้รู้ว่าสิ่งไหนจำเป็น สิ่งไหนไม่จำเป็น หรือไม่ใช่ว่าโอ้โหอันนี้เป็นอาหารวิตามินเสริมแล้วปฏิเสธไม่ใช้เลยก็คือเสียโอกาส
อืม
ครับ
คนไข้บางกลุ่มนะคะ ไขมันในเลือดสูง ทานยาลดไขมัน
ครับ ครับ
บางครั้งจะขาดวิตามินบางตัวที่สำคัญ
เช่น
ครับ
เช่นโคเอนไซม์ คิว เท็น
อืม
นะคะ
ครับ
อืม
เพราะว่ายาลดไขมันโดยเฉพาะกลุ่มสแตติน
มันลดโคเอนไซม์คิว
ใช่
สิบ โดยทันที
ไปยับยั้งการสังเคราะห์นะคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราปฏิเสธทุกอย่างก็อาจจะไม่ใช่
เท่ากับอาจจะเสียโอกาส
อาจจะเสียโอกาส
ในบางที่สำคัญก็คือว่าวิตามินและแร่ธาตุหลายอย่างเนี่ยต้องทำงานเป็นกลไกร่วมกัน
ค่ะ
ครับ
บางคนเนี่ยซื้อเดี่ยวๆแล้วทำงานไม่ได้ก็มีเยอะนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เช่นไม่ว่าวิตามิน อี ทำงานคู่กับอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีความรู้ก็กินมั่ว
ค่ะ
อืม
นะครับ หรือแคลเซียมก็ตาม
อย่างเช่นใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ มันไม่ทำงานกับมันด้วยตัวมันเองตรงๆ
ค่ะ
คือเราจะสังเกตคนที่ใช้วิตามินเนี่ยคือใช้จากการที่ อ่าซื้อ
เซลล์
อ่านมาเขาเล่าว่า
เซลล์อ่านมาเขาแล้วว่า ตรงนี้เราจะต้องกำจัดไป
ต้องกำจัดไป
กำจัดนะฮะหมอไอซ์คืออย่างหลายๆบ้านที่ผมรู้จักนะครับ
ค่ะ
ซื้อวิตามินไปร้านยาปุ๊บซื้อวิตามิน
ค่ะ
อันนี้อันนี้อ่า
A B อะไรของเยอะแยะเลยครับมันรู้
รีวิวมาตามนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตามนี้อ่ามีคนบอกว่าให้กินตัวนี้ตัวนี้แล้วจะดี
ค่ะ
อ่า
ฮะ
ค่ะ
อย่างที่บอกครับ ถ้ากินคู่กับอะไรไม่ถูกวิธีก็จะเกิดโทษ
ใช่
ใช่
อ่าถ้ากิน
ค่ะ
อืม
ถูกวิธีก็จะเป็นผล
หรือควรกินอย่างวิตามินซีทานคู่กับอะไร
อย่าง ครับ ใช่
อืม
ถึงจะได้ผล
อ่า
ได้อ่า
สูงสุด
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
เคยเคยได้ยินไหมครับบางคนอยากผิวสวยใช้วิตามิน
นั่นแหละครับ
อี
ค่ะ
ครับ
แล้วปรากฏว่ามีมากเกินแล้วไปใช้ไม่ได้เพราะขาดแร่ธาตุบางชนิด
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ดำคล้ำเลย
ค่ะ
อืม
นั่นแหละ
มีไหมครับแล้วก็ถ้าใช้แร่ธาตุบางชนิดเข้าไปเสริมถูกหายเลย
มี
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันทำงานร่วมกัน
ถ้าอย่างงั้นเปลี่ยนจากว่าเขาบอกว่า
ค่ะ
มาเป็น
เป็นว่าเราเรา
เราเข้า
เรารู้
บอกเราเอง
เรารู้ว่า
เราว่า
เพราะเรารู้อา
อ่า
ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี
เชิญครับ
ได้ค่ะ
ครับผม
อันนี้อันนี้ผมต้องเป็นคนสอนเอง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมจะสอน
เข้าทันสมัยมากเลย ยุค สี่จุดศูนย์
คือการค้นข้อมูลสุขภาพยุคสี่จุดศูนย์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ให้รู้ว่าเป็นอย่างที่ผมเป็นเนี่ยคือการค้นข้อมูลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าผมมีกลไกคิดในการค้นข้อมูลแบบไหนจึงทำให้ผมเป็นอย่างที่เป็นเป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับทำให้ผมสามารถคุยกับหมอแวร์หมอไอซ์รู้เรื่องและก็แสวงหาข้อเท็จจริง
ครับ
ค่ะ
แบบดูจากงานวิชาการแบบไหน
ครับ
ทำไมผมไม่ใช่หมอเลยถึงได้รู้ได้
ครับ
ค่ะ
ผมจะสอนกลไกการค้นข้อมูลซึ่งไม่มีใครเคยสอนมาก่อน
ค่ะ
ว่า
คือคนที่เรียนต้องได้อย่างอาจารย์ใช่ไหมครับ
ผมจะค้นยังไง ต้องได้แบบที่ผมเป็นคือ
ครับโอ้โห
ผมจะบอกหลัก
คุ้ม
คิดกลไกการค้นว่าผมมีกลไกการคิดยังไง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้ท่านผู้ชมอาจจะค้นได้มากกว่าผมอีก
ค่ะ
ครับ
ถ้าขยัน
ค่ะ
หรือจะคอยบอกผมมาเป็นแนวร่วมในการค้นคว้าร่วมกัน
ครับ
ยิ่งได้ยิ่งแข็งแรงยิ่งดีขึ้นไป
อืม ค่ะ
ก็คือสร้างบุคลากรในการค้นข้อมูลในยุค
ครับ
อืม
สี่จุดศูนย์
ครับ
แบบถูกต้อง
ค่ะ
ค่ะ
แบบแม่นยำแบบมีกลไกการสังเคราะห์และการวิเคราะห์ไม่ใช่ตามไลน์และตาม
อืม
Facebook
ครับ
ค่ะ
หรือการอ่าน
อ่านยังไง
ข้อมูลอ่านยังไง อ่านงานวิจัยจะอ่านยังไง
เอออ่านยังไงเป็นต้นเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ มันยากนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
เราอ่านให้เข้าใจแบบอาจารย์แล้วสังเคราะห์แล้วเอามาเล่าต่อแล้วเอามา
ใช่
ครับ
อืม
วิเคราะห์นะคะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ต้องเรียนค่ะ
แค่อันนี้ อันนี้คือเป็น
ต้องเรียน
คือถ้าเรียนไปเรียนมาอาจจะเป็นหมอที่เก่งมากนะครับ ในบ้านนะครับ
ค่ะ
เพราะมันเป็นหัวใจสำคัญที่ต่อยอดได้
ค่ะ
ครับ
คือวันนี้ข้อมูลที่เราให้
ค่ะ
อาจจะไม่ถูกทั้งหมดก็ได้
ครับ
ค่ะ
แต่การค้นข้อมูลพออยู่กับเรามันปรับปรุงแก้ไขได้ตลอดชีวิต
สามารถประยุกต์ใช้
นั่นค่ะจะติด
หลังจากนั้น
ค่ะ
อาวุธให้กับตัวเอง
ใช่
ติดอาวุธ
ได้ค่ะ
ใช่
อ่า
นี่คือวิชาที่เราจะสอนว่าด้วยเรื่องภาคทฤษฎีแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ปฏิบัติด้วย
อืม
ดังนั้นท่านผู้ชมถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้เนี่ยในวิชาการค้นข้อมูลก็ควรจะมีแท็บเล็ต
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีโทรศัพท์หนึ่งอันเอาไว้เปิด
ค่ะ
Dictionary
ค่ะ
พจนานุกรม
ครับ
เพราะว่าศัพท์หลายบางคำให้รู้ว่าความยากอย่างที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้
อืม
กว่าจะมาค้นข้อมูลได้ผมค้นยังไงแปลคำยังไงแล้
ศัพท์ทางการแพทย์ก็ยากเลย
ค่ะ
วจะเข้าใจมันยังไงนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ
มันมีวิธีการคิดนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ต้องกลัว ถ้าเกิดหลายท่านอาจจะกลัวว่ามันจะยากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เราก็จะพยายามช่วย
ช่วยไม่ต้องกังวลเพราะว่าสมมุติว่าค้นไม่ได้เลยผมก็จะเล่าให้ฟังว่าผมค้นเจออะไรบ้าง
จนถึงที่ ค่ะ
อืม
ลัดขั้นตอนเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นั้นหลายโรคที่เป็นเนี่ย
เออ ค่ะ
ผมก็จะเล่าให้ฟังผมเจออะไรมาแล้วบ้าง
ค่ะ
มันก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีทั้งฐานความรู้จากห้าปีที่ผมทำงานแบบนี้มา
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ท่านผู้ชมต่อยอดเป็นนักค้นจากต่อผมจากสิ่งที่ผมเป็นต่อได้
อืม ค่ะ คือปันประสบการณ์จะได้หาวิธีทางลัด
ครับ
คือศึกษาได้เร็วมากขึ้นค่ะ
ลัดเลย ลัดเลยนะครับไม่ต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อีกประมาณ ห้า นาทีค่ะ พาร์ต ที่ สาม แล้วไหมคะ?
ส่วนที่สามเราน่าจะต่อตอนหน้าก็ได้นะครั
ค่ะ
คือเ
บ
ได้ค่ะ
ดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือตะกี้ part สองที่เป็นเครื่องมือทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เครื่องมือเนี่ยเอ่อเป็นเครื่องมือที่สำคัญมาก
อืม
ถ้าไม่มีเครื่องมือตัวนี้นะครับการเรียน
ค่ะ
part ต่อไปเนี่ยที่สาม สี่ก็จะไม่เกิดความสำเร็จได้
อืม ค่ะ
นะดังนั้นไอ้ part ที่เราจะเรียนที่บอกว่า part สองทฤษฎีวิธีชีวเวชศาสตร์นี่รวมถึงในเรื่องของเอ่อการค้นเครื่องมือ
ค่ะ
สุขภาพข้อมูลสุขภาพ
อืม
รวมถึงของกดจุด
กดจุด
กดจุดวิตามินสมุนไพร
ค่ะ
นะฮะมีอะไรอาจารย์
บริหารภูมิคุ้มกันนะคะ
การบริหารภูมิคุ้มกันนะฮะ ธรรมานามัยนะฮะ
บูรณาการล้างพิษ
บูรณาการการล้างพิษ
ค่ะ
นะฮะทั้งหมดเครื่องมือทั้งหมดเนี่ยถ้าได้เรียนและลึกซึ้ง
อืม
นะฮะต่อไปเนี่ยผู้เรียนเนี่ยก็จะได้เอาเครื่องมือเนี่ยมาใช้กับโรคซึ่งจะมี part สามต่อไป
part สามและสี่
อืม
สี่นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
งั้น
ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อ
ค่ะ
ฮะ
เราจะเน้นเรื่องการใช้เครื่องมือให้เป็นก่อนนะรู้จักเครื่องมือ
ค่ะ
คือเปรียบเสมือนอย่าง
และใช้
อืม
นี้ถ้าทำสงครามกับโรคร้ายเนี่ยเรามีอาวุธในมือเต็มเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เราต้องรู้จักว่า แต่ละอาวุธเนี่ยมันใช้งานยังไง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
จากเดิมที่เราไปฝากทุกอย่างกับนักรบคนอื่น
อืม
ครับ
ค่ะ
กลายเป็นว่าเรารู้จักเครื่องมือแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อตัวเราเองชีวิตเราเองด้วย
ครับ
อืม
โดยที่ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ผลประโยชน์ทับซ้อนก็คือเราเพื่อตัวเรา
ค่ะ
ดังนั้นมันเป็นประโยชน์ที่มั่นใจได้ว่าเราจะรักษาประโยชน์ตัวเรามากที่สุด
ครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เมื่อเรารู้จักเครื่องมือแล้วเนี่ย
ครับ
ถึงเวลาจะใช้
ครับ
ก็จะรู้ได้ว่าใช้อะไรและเมื่อไหร่
อืม
และบางอย่างใช้ร่วมกันหลาย ๆ เครื่องมือ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ
นี่เอ่อบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าไหนยายาอยู่ไหน
ยังไม่มียาเลย
ยังไม่มี
<laughs> ครับ
นี่แหละคือยาเราครับ
นี่แหละคือยาเรา
คือยาเราใช้ได้จริงด้วยนะ
เพราะว่าถ้าเป็นหลักสูตรการใช้ยาก็เรื่องการใช้ยา
ค่ะ
ครับผม
หลักสูตรเราเนี่ยวิถีชีวาเวชศาสตร์
อืม ค่ะ
ครับ
อา ยาที่ว่าจะเริ่มมาจากปัญญาก่อน <chuckles> ก็คือได้คุวิชา
ใช่โอ้คำนี้คมคมเลย
นะคะ ก็ได้ ได้จากวิชาความรู้ที่เราได้เรียน
ครับ ครับ
นอกจากจะช่วยตัวเราเอง ช่วยคนในครอบครัว เราก็ช่วยหมอ
ครับ
ช่วยบุคลากรทางการแพทย์
ใช่
ครับผม
ที่สำคัญไปกว่านั้น ช่วยประหยัดงบประมาณของชาติไปอีกได้อีกเยอะเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลย
เดี๋ยว ค่ะเชิญ
ครับผมว่าสนุกนะครับ
เชิญหมอแวร์ค่ะ
คือ
ค่ะ
ค่ะ
การเรียนหลักสูตรนี้คือหนึ่ง คือมันเป็นสิ่งที่ใหม่นะครับ
อืม
มันเป็นสิ่งที่ที่จริงมัน
ค่ะ
ท้าทายมากนะ
ท้าทายมันอยู่รอบๆตัวเรา
อืม
แต่เราลืมนำมาใช้
ค่ะ
มองไม่เห็นน่ะ
มองไม่เห็น
บางอย่างเป็นเรื่องเส้นผมบางภูเขานิดเดียวเอง
ครับ ครับ
อืมค่ะ
คือนี่แหละคือหลักสูตร Lifestyle medicine เนี่ยผมผมพยายามที่จะดึงตัวนี้กับอาจารย์ปานเทพหมอไอซ์เนี่ยให้มาให้มาใช้ได้จริงเพราะว่าที่ผ่านมาแม้แต่อาจารย์ปานเทพผมเองหมอไอซ์เนี่ยคือเราก็ใช้อยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ผมเชื่อว่าที่ผ่านมาแม้แต่เรื่องของการเป็นไข้หวัดเนี่ย
ค่ะ
คือจริงผมใช้มานานแล้ว คือผมอะแทบไม่ต้องกินยาเลยผมไม่เป็นหวัดด้วยนะ
อืม
แต่ละปีนะครับนะคือใช้วิธีนี้หลากหลายนะฮะผมก็เลยมองว่าการนำเครื่องมือทางธรรมชาติบำบัดบูรณาการสิ่งที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นการล้างพิษดีท็อกอาหารเสริมวิตามินนะฮะถ้าผู้ผู้เรียนเนี่ยสนใจจริงนะครับผมว่า
อ๋อ
ชีวิตเปลี่ยนเลย
ชีวิตเปลี่ยนอย่างเดียวไม่พอนะครับ
ครับ เปลี่ยนคนในครอบครัวด้วย
เปลี่ยนคนในครอบครัวนะฮะ
อืม
บุคลากรทางการแพทย์ก็
โอ้โห จะแบบ
มีความสุข
มีความสุขขึ้น
ใช่
มีความสุขคือคือความสำเร็จของระบบสาธารณสุขไทยที่อาจารย์ปานเทพพูดเนี่ยคือหนึ่งความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่เพิ่มงบประมาณโรงพยาบาลหรูๆสวยๆแต่ความสำเร็จจริงคือการลดปริมาณของคนที่เป็นโรคเนี่ยน้อย
ค่ะ อืม
น้อยลงไป
ลง
ค่ะ
กินยา
ประหยัด
อืม
น้อยลงไปหาหมอน้อยลง
กินยาน้อยลง นะฮะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ครับ
มีเงินเหลือในกระเป๋าเรามาก
คือ
ใช่
ขึ้น
คือเราเราฟังเรื่องนี้แหละคือการแพทย์พื้นฐาน
ค่ะ ค่ะ
การแพทย์ที่มันที่มันมีอยู่แต่เราไม่ได้ให้ความสำคัญนะฮะแต่เหตุผลที่ให้ความสำคัญลำบากคือคนมองข้ามไปไม่สนใจศึกษามันจริงอาจารย์
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ฮะคือไปไปเรียนในรูปแบบของที่เป็นเคมีไปเรียนรูปแบบของที่เป็นปัจจุบันทันสมัยเลยนะ
ค่ะ
โดยลืมรากฐานว่าความเป็นมนุษย์จริงๆมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ชนิดไหน กินอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมอาจารย์
อืมค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นในจุดเริ่มต้นตอนนี้ก็คือร่วมกันทำประชาพิจารณ์
งั้น ครับ ครับ
ครับ
ส่งสิ่งที่เราคิดว่าเราอยากจะทำ อยากจะดูแลตัวเอง
ครับ
อยากจะรักษา อยากจะเรียนอะไร อยากให้ทั้งสามท่านถ่ายทอดวิชายังไงบ้าง
ครับ ครับ คือไม่ใช่สามท่านนะครับคือเรา
หรืออยากค่ะ
มีอีกเยอะเลย
และ
เราเราเราได้เตรียมแผนไว้เรียบร้อย
ค่ะ
ตอนนี้
นะครับ
ค่ะ
มีอาจารย์หลาย
มีอาจารย์
และก็จะมี
คนเยอะมาก
ครับ
วิทยากร มีบุคลากรนะคะ
ครับ
ที่จะมาบอกจะมาสอนเราอีกอยากเรียนอยากรู้อะไร
คือ สามท่านนี่เป็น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 กลไกหนึ่งนะแต่จริงๆแล้วผู้เรียนเนี่ยเชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะเจตนาอาจารย์ปานเทพนี่คือต้องเอาคนที่สุดยอดและ
สุดยอด
อืม
ก็ปฏิบัติได้จริงไม่ใช่เป็นการโฆษณานะครับ
ค่ะ อืม
คือสืบมาแล้วว่า
คนไหน
คนไหนคนไข้เยอะ
ค่ะ
และก็เป็นการสืบทอดมันจากบรรพบุรุษนานๆเรา
อืม
เอางี้ด้วย
อ
จะเชิญ
กันครับ
าค่ะ
ครับ
ปกติคนอย่างผมหรือหมอแวร์หรือหมอไอซ์ที่ทำงานพวกนี้มานะ
ค่ะ
ครับ
ครับ เราอ่านเราค้นเรามั่นใจเนี่ย
อืม
ถ้าเราจะมั่นใจใครสักคนมาสอนสักหนึ่งวิชา
อืม
แสดงว่าเราต้องยอมรับแล้วว่าเขาเนี่ยต้อง
ครับ สุดยอด
สุดยอดจริง
สุดยอด ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะสิ่งที่ว่านี้ก็คือเราก็จะได้ประโยชน์จากบรรดาสุดยอดทั้ง
ใช่
ใช่
หลายเพราะ
ใช่
คือคือ
ว่าเนี่ยคือ คือสิ่งที่สำคัญที่จะ ค่ะ
เจตนารมณ์เนี่ยเราต้องการให้เป็นหมอในบ้านและใช้ได้จริง
อืม ค่ะ
สมมติมาเรียนกับเราเนี่ยมาเรียนเสียเงินเปล่าๆแล้วกลับมานี่ใช้ประโยชน์ไม่ได้เนี่ย
อืม
ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์
คือเราเองก็รู้สึกเสียใจ
ใช่
นะฮะดังนั้น
ค่ะ
เจตนาของอาจารย์ปานเทพนี่คือค่อนข้างจะย้ำกับผมนักหนาว่า
ค่ะ
หมอแวร์ทำแล้วต้องหาหมอที่เก่งจริงนะ
อืม
ไม่งั้น
ค่ะ
ระบบเราเนี่ยทำไปมันก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรนะสุดท้ายคือประโยชน์อยู่ที่
ใช่ ค่ะ
ตัว
ค่ะ
ผู้เรียน
คนไข้
คนไข้
ค่ะ
ประชาชนที่เข้ามาเรียน
ค่ะเพราะฉะนั้นอยากได้ประโยชน์อะไร
ครับผม
<laughs> ในสิ่งที่จะแต่ละท่านเนี่ยค่ะ
ครับ
ทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ส่งเป็นประชาวิจารณ์มาไม่
ใช่เรา
เชิญครับ
ว่าจะเป็น Facebook ของ
เห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ถ้าใครรู้จักหมอไอซ์ก็ส่งหาหมอไอซ์
หมอไอซ์
ครับ
ถึงผม
เลยค่ะ
ครับ
ก็ได้เอ็
หรือส่งทาง
ครับ
ม ดับเบิลยูก็ได้
จีก็ได้
ครับ
คุณจีก็ได้ YouTube ก็ได้รายการนี้ก็ได้ครับ
เอ็ม ดับเบิลยู หรือว่าทาง ใช่ค่ะ ได้ทุกช่องทางเลย วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่าน
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย น้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์ เครื่องฟอกอากาศแมเนเจอร์ ฟอกสะอาด อากาศสดชื่น
Manager Alkaline Water Quality Water Quality Life.
Manager Lab คลินิกเทคนิคการแพทย์คือคำตอบและความมั่นใจในการดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก